ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 แม่สวยลูกก็เลยสวย คนงงงวยแรกพบแรกยน ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น คนชมหน้าสนทุกคนพี่น้อง ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 คนที่สวยดีน่ามอง กับคนร้องก็สวยน่ามน คนที่สามก็งามอีกคน คนที่สามก็งามอีกคน เปิดใจให้สนให้คนมาจอง ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสี คนมาจองมากมายหลายคน จังสีทุกคนและเป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 สบายดีท่านผู้ชม Good morning เมือง Fresno มื้อนี้น้องแหม่มมาบ้านสายทอง น้องแหม่มจะเป็นรจนาโอ้แม่นมาเป็นเอ่ออันบ้านสายทองก็อะไรนะเอ่อหญิงเล็ก หญิงเล็กจะมาบ้านสายทองเมือง Fresno บ่อนจอดรถเนี่ยบ่อืดบ่อยากเฮือนหลังนี้มาเบิ่งท่านผู้ชมเป็นเฮือนผู้ใดเนาะก่อนเพราะว่าน้องแหม่มมาบุญเมื่อวานนี้ก็เลยก่อนกลับ ก็เลยมาแวะกินเฝอโอ้ยอิ่มนะเจ้า ไปเบิ่งดูว่ารถน้องแหม่มก็จอดไว้ข้างในนี่เนาะที่สถานที่ก็กว้างก็พอดีหัวเพิ่นก็คือยังบ้านเฮานี่แหละธรรมชาติไปเบิ่งดูเจ้าของเฮือนเป็นผู้ใดเนาะตามน้องแหม่มมาเลยเจ้าอ่าด้านขวามือนี่ก็ช่วงนี้มันอากาศหนาวเนาะ
อันบ่เห็นเจ้าของเฮือนเห็นแต่คนใส่อันกำลังเสร็จรถอยู่แม่นบ่ฮึอยู่ใส่นักเอ้ยสิกลับมาเถอะซีนี้ไปด้วยกันโอ้ยสบายด้
โอ ยีสบายดีสบายดีโอ้ย
ว่าเห็นมาจับจับลูกคำรถนึกว่ามันนึกว่ามันคนน่ะล่างรถอันอยู่บ้านหลังนี้แม่นบ่
เออจับจับรูปคำคำเออ อ่ะพี่ กะซีแมนหั่นแห้ละเซ็ตรถเซ็ตรางอยู่ดิ
โอ ย เอื้อยหนูพินเอ้ยมาเบิงอันนี้ขนาดคนล่างรถเด้นี่ขนาดคนล่างรถจากเฮือนหลังนี้มีรถจากคันหนึ่ง
เข้ากล้องเลย เข้ากล้อง
สอง สาม สี่ ห้า
เออแมนเบิด
อันบ่แม่นรถเฮาดอกรถเขาเจ้ามาหยามแม่นบ่ รถคันนี้น้องแหม่มได้นั่งแล้วอะเป็นไงซีโดดเราไม่ได้เจอกันเนาะ
เออสบายดี
จากปี
อ่าบ่เป็นสองปีแล้ว
ให้ทีมงานยับกลับมาใกล้ๆขยับขยับขยับเนาะสองปีปลายเนาะ
สองปีสองปีปลายแล้ว
เพราะว่าเนื่องจากน้องแหม่มกับบีซีบ่เคยลืมเด้อเด้อ
เออเออ เออโอเค
บ่เคยลืม ยังเหลือเอื้อขันอีกคนนึงไปพ้อกันอยู่งานวัดเมื่อคืนนี้ดีใจบ่
ดีใจ
พ่อน้องแหม่ม
ดีใจดีใจ
เพิ่นละดึงไว้เอานอนนำเลยแม่นบ่สมกับคิดฮอดแม่นบ่มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก่อนสิกลับบ้านก็เลยบอกขอเปิดบ้านหน่อยนึงนะเอ้ยเนาะ
เออ โอเคบ่เป็นหยัง
โอ้เป็นแบบบรรยากาศคือบ้านเฮาเนาะ
เอา เออเออ
พาทัวร์ป่ะไปย่างไปท่านผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศแบบว่าสบายๆเนาะเสียดายต้นไม้มันอากาศหนาว
ตัวไป เออ เออมันมันน่ะนะแห้งไปแล้วอืมต้นไม้เนี่ยเราแล้ว
ขอขอเบิ่งรอบๆนอกกันเนาะให้
เออ
ตากล้องจำเป็นเพิ่นว่าเบิ่ง
ไป เปียกไว้หันเออย่างไปเออ
ย่างไปจังนี้เบิ่งจังน่ะนี่เป็นบรรยากาศ Fresno นี่อู้กว้างข้างหลังกว้างเนาะ
เออเออเออ
ก็เป็นพอน้ำจิ้มเพราะว่าย่างก็สิบ่ไหว <laughs> เนาะถือว่าเอื้อยเพิ่นเปิดบ้านให้มายามนี่ก็ดีใจนะเจ้า
เออ
อืมเอื้อยหนูพินเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดมาหานะเจ้า
เออ
เดี๋ยวเอาสิการยับมาใกล้ๆเนาะถามในความรู้สึกของเอื้อยเนาะ
ถามมาเนี่ยได้ละ
บุญเมื่อวานนี้เป็นจังไดเอื้อย
โอ้มวนมวนมวนบุญไปเอาขอดบีซิมเพิ่นเอาอันน่ะยอดโซฟาขึ้น
พอใจบ่ ยับเข้ามาหน่อยนึงเนาะเออ
ม่วนโอ้คนบักกะหลายมาเด้อคันอยากเอาบุญนำกันมาเมือง
ยับเข้ามา
Fresno เด้อ
อืม
เออ
ถือว่าแล้วไปละช่วงหนึ่งรู้สึกว่ายอด
เออยังสิยังสิคอดบีซิมอีกอยู่
อันยอดยอดอัน
ยอดโซฟา
โซฟาเมื่อวานนี้ก็เอื้อยก็ได้เป็นเจ้าภาพนำแม่นบ่
เออเป็นเจ้าภาพนำเพิ่น
นั่นท่านผู้ชม
ยังบ่ทันแล้วเพิ่นยังสิเอาขึ้นอีกอยู่เออ
งามแล้วยังใจบุญอีกกับเอื้อยกันแล้วก็ยังมีอีกทีมเอ่อคนที่ใจบุญนำกันหลายหลายฝ่ายทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวลาวเนาะเท่าที่เห็นเมื่อวานนี้เป็นภาพที่ประทับใจ
เออขัน เออ อ่าฮะ คนหลายคนหลาย
คนหลาย
ดีใจเพิ่นได้เงินหลายอยู่
เมื่อหน้ามีบุญต้องบอกอยู่เด้อ
โอเค
<laughs> บุญนี้บ่ขาดขอเกาะบุญนำแน่น้อยนึงก็ถือว่าได้บุญเนาะ
ก็ก็ไปนำกันนี่แหละ
มีอย่างจะฝากพี่น้องเฮาที่เบิ่งกำลังเบิ่งรายการน้องแหม่มบ่ถ้ามีโอกาสได้มา Fresno
เออ เออคันได้มาก็มาเยี่ยมมายามวัด Fresno ก็มีหลายวัดอยู่มาเบิ่งบุญปีบอกปีใหม่บุญธาตุหลอกธาตุหลวงก็มีคันอยากมา
แม่นบ่
เออ
ขอให้โทรกิ้งก้างมาบอกเนาะเพราะว่าอย่างเอื้อยเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกผู้ทุกคนได้ยินข่าวว่าพี่น้องหลายๆทางอาร์คันซอก็มี
อะฮะ เออ เอ อ มีมีมี
แล้วอยู่ไสอีกโฮฮิวสตัน
โฮสตัน
ฮิวสตันก็มีแล้วไผอีก
เออ อยู่ดัลลัสก็มีเออมีน้องชายอยู่ดัลลัส
ดาลัสก็มีไผอีก อะไรมาอะไรมา
เออมีหลายอยู่ฮ้านอ่าอยู่ดัลลัสหั้นฮ้านอัน นางนิ่มหั่นเด้ก็แม่นหั่นน่ะพี่น้องกันเออ
แม่แม่นบ่ นั่น เห็นบ่คนเฮานี่เพิ่นบอกว่า นกไม่มีขน
ฮ้านสีไข่หั่นน่ะ
คนไม่มีเพื่อนฮ้านสีไข่น้องแหม่มก็ไป
อืม เออ เออฮ้านสีไข่หั่นแหละ
ไปไป แล้วก็เอาสิเป็นอันว่าท่านผู้ชมที่เห็นหน้าเอื้อยสีนามสกุลหยัง
วงพระจันทร์
วงพระจันทร์นะเจ้าก็ให้มายาม ถือว่าน้องแหม่มก็เป็นน้องสาวคนหนึ่ง
โอเค
ก็ ผ่านมาก็แวะมายาม
ขอบคุณ
บ่เคยลืมเด้อสีเด้อเพียงแต่ว่าน้องต้องไปแต่ละรัฐ
โอเคบ่เป็นหยัง
แล้วก็ท่านผู้ชมที่เห็นคิดฮอดเพิ่นก็คันขาดการติดต่อเบอร์โทรเพิ่นเปลี่ยนมาเอานำน้องแหม่มได้
เออ โอเคบ่เป็นหยังได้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 
ได้เบิ่นบ่ อ่าท้ายนี้อยากจะขอบใจพี่น้องพ้องฝ่ายที่เพิ่นมายาม
อืม
มาทำบุญเมื่อวานนี้ขอเรียนเชิญเอื้อยขอบใจแทน
อืม
ตางหน้าเพิ่นซะเชิญเลยเจ้า
เออ ขอบมุกขอบใจหลายๆที่น้องแหม่มมาหาโอ้เพิ่นก็มาลิ้นมาเที่ยวดีใจแล้ว Happy New Year โอ้โชคดีโชคดีคันเอาผัวบอกเอื้อยแหน่
โอ้ <laughs> cancel cancel อ่าอันนี้ก็ลูกชายแม่นี่ขยัน boy good boy เนาะ clean up อ่า car ให้แม่ ว้าวโอ้ อันนี้ก็หลานได้เรื่อง good girl wow very good. Okay, get that. Good job, good girl. ตามเข้ามาข้างใน หลังจากเบิง
โอ้ยค่ะ
ลูกลูกชายหล่าล้างรถให้แม่ตายมาเบิงข้างใน เปิดซ่องลาวไอทีวีเบิงรายการเอตุ้ยอยู่ แม่เลี้ยงส่งน้องแหม่มพี่ฟ้าเมื่อไวๆเบิงเพิ่นต้อนรับเลี้ยงส่งตำบักหุ่งเก่าเหลา
อืม
ป้าติโทลูกสาวก็มีผู้งามๆลูกสาวแม่นี่เป็นจังซี่ทุกคน
เฝอ
แม่ใดแม่สีคุณน่ะ เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่เห็นว่าก็ได้
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เลี้ยงอย่างทรงน้องแหม่มล่ะ
ตำบักหุ่งเฝอ
แม่บาทนี่ โอ้ท่านผู้ชม
โอ้ยังมาบ่ทันเบิด
สงสัย อันนี้แค่ sample ดินี่เนาะ
อืมหามามื้อกันจบโรงเรียนหลานชายเจ้า
คุณน่ะโธ่บ่ไหวแล้วผสมน้ำลายเฮีย
อืม
น้ำแหม่มขออนุญาตไปกินกันเด้อแจ่วมาแล้ว
มาแม่สตีเวน
ทนบ่ไหวแล้วท่านผู้ชมน้องแหม่มก็เลยอ่ามาเบิ่งตับหงเพิ่น
ฮะ
อ๋อแซ่บหลาย
เท้าเนี่ย
บ่ไหวแล้วอืมตับหงก็แซ่บ
โอ้เท้าโอ้เวทเวท
แจ่วก็แซ่บ
อ่า
นี่ ไปไปทูซานได้กินแจวพี่บุญช่วย มาอ่า FRESNO ได้กินแจวเอ้ย กลับมาจะสีนี้ไปด้วยกัน <laughs> อาท่านผู้ชมน้องแหม่มขอมามัมกันนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เอื้อยก็พาน้องมาหลังบ้านเนาะเพื่อนค่ะง่ายๆใหม่ๆมันยังบ่เรียบร้อยแม่นบ่เอื้อย
เออ เออยังบ่ทันแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมเพิ่นว่าคันน้องแหม่มมาเพิ่นสิปล่อยน้ำไว้ให้น้องแหม่มไปลอย
เออมาลอยลอยละทายรูปกัน
แกหนูพินเอ้ยเอื้อยเพิ่นว่าถ้าซุมเฮามาเดือนหกแม่นบ่เอื้อย
เดือนหก
คือมาเซิร์นไว้แต่หัวปีแท้
บ่แล้วสิได้คลีนก่อนเด้
บ่คือสิเซิร์นน้องแหม่มแต่หัวปีแท้
โอ้ย่านมีมีหม่องไปเพราะว่าน้อง busy
คันเซิร์นน้องแหม่มต้องเซิร์นเอื้อยหนูพินนำนะเพราะว่า manager กับอัน
เออมามามาเออมา
นักห้องนี่ขาดกับบ่ได้เอื้อยหนูพิน
เอา manager หั่นละมา manager หั่นแหละ
เอา manager มาแล้วเพิ่นสิปล่อยน้ำแสดงว่าสิมาหลอกล่อให้ใส่
เออ
two-piece เป็นบ่ปาร์ตี้ของเอื้อยนี่หมายถึงว่าลูกสาวจบโรงเรียนบ่
จบจบโรงเรียนแล้วก็ birthday อีกเดือนสาม
birthday เดือนสามเอาร่วมกันเลยบ่หรือจังใด
เออบ่คนละเทื่อ
คนละเทื่อก็เป็นว่าจบโรงเรียนลูกชายนี่สิเชิญคนมานี่ใส่ two-piece แล้วลงสระโอ้คักเนาะเจ้านี่โครงการนี่เนาะโอ้ยน้องแหม่มรับบ่ได้ <laughs> เราผสมแม่ป้าน้องแหม่มเห็นอันนี้มักหลายมาเบิ่งอันนี้กับน้องแหม่มนี่น่ะเอ้ยมาถามแน่อันนี้น่ะมันเคยเฮ็ดเป็นตาหักแท้นี่ I like it
เออเอาเมื่อค่ะแม่
โอ้ยอยากมีรถใส่ได้แม่ป้าคุณน่ะ
เดินรถเมื่อได้หั่นเด้เอาเมื่อ
อันนั้นแหม่มเคยไปปิ้ง
เออฮะ
ปรากฏว่าไปซื้ออยู่ตลาดที่มันมี
เออเออ
สั้นๆอันแมงอย่างมาเจาะแมงวันเข้าไปเบิดเลยอันนี้คักเด้นี่
ตัวนั้น ตัวนั้นมันขาดเด้
อันนี้เป็น handmade นี่นะฝีมือบ้านเฮาไอเดียเนาะ
อ่าฮะเออ เออเฮ็ดแบบบ้านเฮา
ต่างอย่างละหันเลย
ตากสิ้นตากสิ้นหลอด
ปิดบ่เป็น
ห่าน
<laughs> เปิดได้ปิดบ่ได้อ๋ออันนี้หลานจักปีแล้วลูก
เออหลานจักปีแล้วติ
จักปีละ
ติ
Bye.
ไป
ห้าปีแล้วว่ะลูก
ไปสกูแล้วเด้เออ
ว้าวสบายดีพี่น้องมึงดูลูก
สบายดีไหมสบายทุทุ
สบายดีงามๆ เอ้ยเขิน
ทุ โอ้ย
โอ้อันนี้เอ้ยตากเครื่องในอย่างนี้
สิ้นแห้ง
ซีนแห้ง
เออบ่ต้องว่าเครื่องใน
เป็นซีนแห้งบ่
เออ
นี่ก็เป็นมันมันบรรยากาศนี่ Fresno ก็คืออากาศแบบบ้านเฮาเนาะ
อือฮะ
ข้างหลังมื้อเช้าน้องแม่ไปเบิ่งแล้วปานสารวัตรกับบ่ปานเนาะบอนเพิ่นเก็บมีเบิดหม้อแหกแตกโปะ
เออ
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเฮานี่แหละเพิ่นบอกว่าชีวิตใช้ให้มันคุ้ม
อืม
เฮ็ดเวียกเมื่อยละ
อือฮึ
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลยมื้อหน้าได้ผสมนั่นหมายสิมาทานเมียงอยู่ตรงนี้ล่ะ
เออมามามาพันเอาโมมา
แม่หนูพินเฮาเฮาก็มา
เอาอันเอาอัน manager มาพันเมียงเลยนี่
เซตเจ้า manager พี่หนูพินเอ้ยเจ้า
เสี่ยวเอ้ยมาเด้อคันอยากบ้านสมเฮือนเฮาน่ะมากินบ้านเมียงเด้อ
แต่มื้อนี้เซียวบ่มาก็เลยบ่ได้กิน
กินบ่มีเด้มีเครื่องเด้คันสิกิน
เอาละ
ไอ้คิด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 
ไอ
คิดไปทุทุ
ไอ
Kiss.
ทุเอออ่ะโจโจ้คิดน้ำโจโจ้คิดน้ำ
เจ้าโจ้เด้สบายดีลูก
โจ้มาเบื้องนี้สบายดีใช่ไหมเจ๊ซี่
สบายดีแล้ว
Go.
สบายดีมาพี่ไป
Hey, come on.
เป็นแต่สั่งเนาะจะขวบแล้วนี่
มาพี่มาเบื้องนี้ ปีสองปี
งามนะนี่
มาพี่มาพี่
เอ
เออเน่เน่เน่ไปไปเอาเออเอ
อ อืม
อโอ้
อ่ะคิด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 
ยคิดคิดเออโอ้
อืม so cute สบายดีลูกทุทุลูก
ย ทุทุ
ทุทุไม่ตู้อยู่ทางบ้านดูลูก
ทุทุสิทุทุเอ
Good girl
อทุ ทุ
Gigi two.
ว้าวทุ
ทุทุทุ
ทุเอ้
เออ
ยเป็นแต่สั่งเนาะ
อื
อื
เออ
คนตาเพิ่นนั่นน่ะโอ้ยเบิ่งดูน่ะเป็นตาสั่งเนาะ
ทุทุทุจิจิทุ
พุ่นน่ะ
ทุทุ
ตายคนตาคนคิ้วน่ะสุ
ทุ ว่าสิห้องเขาไปลิ้นอยู่วัดอยู่วานนี่เขาบ่ฮับโฟน
ตา ยคือมางามแท้อันนี้ก็งามงามคนละหมู่
คนบักหลายเออเมื่อวานนี่ว่าสิ
ตาย ผู้นี้สองขวบบอกผู้นี้
ผู้นี้ห้า
ห้าขวบ
เออ
โอ้ เอาเลี้ยงไป
เออ
แม่ตู้ก็ยังสาวอยู่เนาะพี่หนูพี่เอ้ยเจ้าน่ะอายแล้วเด้อ
โอ้ยังมาบ่เบิดเด้อนี่นะถ้ามามื้ออันมีงานเด้อเจ้าสิทายบ่ไหวละลานนะ
เซิร์นแมเนเจอร์เจ้าทำไหมเบอร์เดย์เจ้านะ
เมเนเจอร์เอ้ยมาเด้อเดือนสามเด้อ
วันที่
วันที่สี่วันที่สามห้า
ท่านประมาณนี้บ่ได้มรดก
คันบ่มาไปบ่ได้บ่ได้มรดกต้นบักพิลานี่เต็มเลยเนี่ย
อันนี้ก็สิให้กันมาเนาะสั่น
มามาวันตากสิ้น
โอเคท่านผู้ชมน้องแหม่มขอจบรายการเพียงเท่านี้พบกัน
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
ตะลุยออนทั่วที่ไปใส่ติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องการเข้ามา
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสี
สบายดีนะแม่นะ
สบายดีสบายดี
ทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน
บ๊ายบายเบบี้บ๊ายบาย
ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน แม่สวยลูกก็เลยสวย คนงงงวยแรกพบแรกยน ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น คนชมหน้าสนทุกคนพี่น้อง ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 คนที่สวยดีน่ามอง กับคนร้องก็สวยน่ามน คนที่สามก็งามอีกคน คนที่สามก็งามอีกคน เปิดใจให้สนให้คนมาจอง ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน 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 คนสี่คนห้างามล้ำ ขาวไม่คล้ำผิวบางข้างงอน คนมาจองมากมาย